อะไรที่ทำให้เรามั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน จากประสบการณ์บางอย่างทำให้เราเข้าใจความหมายของคำว่า มั่นใจ ความมั่นใจคืออะไร ความมั่นใจคือสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับคนที่เราห่วงใย ครอบครัว และเพื่อนของเรา มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตประจำวัน ที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเชื่อมั่นที่อยู่ภายใน อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแม้เพียงเล็กน้อย สามารถดึงความมั่นใจหายไปทันที เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แม้เป็นเพียงครั้งแรก ทำให้ตระหนักถึงความหมายและความสำคัญของคำว่า ความมั่นใจ ซึ่งบางครั้งเราอาจละเลยไป อะไรคือความมั่นใจที่พบในผลิตภัณฑ์ของซูซูกิ แล้ว ความมั่นใจเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ซูซูกิได้อย่างไร คนทั่วไปครอบครองสิ่งต่างๆมากมาย ที่พวกเขาเห็นว่าปลอดภัยและเชื่อถือได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ แท้จริงแล้วซูซูกิเองก็ยึดถือมาโดยตลอด เพื่อความเชื่อมั่นของลูกค้า การออกแบบรถยนต์ซูซูกิ หนึ่งในนั้นคือแนวคิดเบื้องหลังการออกแบบผลิตภัณฑ์ของซูซูกิ ซึ่งมุ่งมั่นพัฒนาสมรรถนะอย่างเหนือชั้น การผลิตรถยนต์ซูซูกิ ทีมวิศวกรที่มีประสบการณ์ ได้ทำการพัฒนารถยนต์ซูซูกิอย่างต่อเนื่อง อะไหล่และอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของซูซูกิ อะไหล่แท้ทุกชิ้นออกแบบมาเพื่อสมรรถนะของซูซูกิ การบริการของซูซูกิ ซูซูกิยังให้การบริการระดับพรีเมียม เพื่อให้รู้สึกถึงความเชื่อมั่นที่ยังคงอยู่ คุณภาพของการบริการ ช่วยส่งเสริมสนับสนุนความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของเรา ซูซูกิส่งมอบความมั่นใจไปยังลูกค้า ลูกค้า เช่นคุณ
Suzuki Way of Life.